CuestHouse สวัสดีนะครับ สวัสดีวันปีใหม่ วันแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ทักทาย แอลแอล เปลี่ยนโทรฮะ มาแอะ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 อยู่นะครับ โอเค ส่วนนู่นฮะ เบลล่านอนอาบแสงครับ นอนอาบแดด แสงแดดของปีแรกนะครับ วันแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ แอล แอล นี่เสียง แอล แอล นี่เสียงตัวนี้นะ แต่นี้มาร้องอ่อนๆฮะ ปลาทูครับ เบลล่า โอเค เอ่อ วันนี้อากาศโอเคนะครับ มีร้อนๆนิดนึง ก็เลยมาเปิดแอร์ให้เขาอยู่นะครับ เอ่อ นั่น ชื่อแม่ติม ทักทายหน่อย แม่ทักทายแม่หนูหน่อยแล้ว แม่ติมซ้ำ จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นปีใหม่ด้วยนะครับ เงียบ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  สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ครับ แม่ติ๋มนะครับ แมวในอุปการะของแม่หนูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทุกตัวที่เห็นในคลิปนี้จะเป็นน้องแมวจรรอบ้านเนาะ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เผื่อปีใหม่นี้ใครอยากจะรับแมวไปอยู่ด้วยสักตัวหนึ่งนะฮะ ติดต่อได้นะครับ เบลล่าฮะ นอนอาบแดดอยู่ อืม เบลล่านี่ก็เป็นแมวในอุปการะของแม่น้องเนาะ แม่น้องนี่ก็ดูแลแมวอยู่นะครับ เป็นเบลล่านี่เป็นแมวสามสีนะครับ เป็นปลาทูก็เป็นแมวเพศเมียเหมือนกันทำมันไปแล้วฉีดยาแล้วเข้าโปรแกรมวัคซีนแล้วนะครับ แมวทุกตัวตรวจเลือดแล้วนะครับ ปลอดโรคสะอาดครับ แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงระบบปิดมาหลายเดือนแล้วครับ พวกนี้นะครับ ทุกตัวอยู่ในระบบปิดมาหลายเดือนครับ สะอาดปลอดโรคแน่นอนนะครับ จ๊ะเอ๋ อืม ไงคะ ดูปลาทูที่ไถ่เข้าไปทั่ว แล้วก็อันนี้ก็แมวในอุปการะของแม่หนูนะครับ โอ้โห ขู่ดังฟ่อเลยฮะ อันนี้ก็เมื่อคืนนี้ก็อยู่ข้างนอกนะครับ เอาเขากรงมาช่วงสายๆนี่เพื่อให้เขากินข้าว ไม่งั้นกลัวเขาไม่ยอมมากินข้าว เอ๊ะ เธอวิ่งตามทุกที่เลย ปลาทู นี่ขี้อ้อนนะครับ ใครอยากได้แมวขี้อ้อนๆนะครับ นี่ตัวนี้เลยฮะ แนะนำน้องปลาทูนะครับ อืม ขอรูปหน่อยนะคะ เขาขู่อย่างนั้นนะ แต่เขา แต่เขาลูบได้นะครับ จับได้ฮะ เขาอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกให้ชินกับมือของมนุษย์เนาะ แต่พอได้ลูบแล้วเนี่ยก็ติดนะครับ ติด ติด ติดให้ลูบเลยล่ะนะครับ อันนี้ชื่อแต้มบุญนะครับ เป็นแมวสามสีเหมือนกันนะฮะ ฉีด ฉีดยาแล้วนะครับ กำลังเข้าโปรแกรมวัคซีนครับ ตรวจเลือกแล้วสะอาดปลอดภัยครับ นี่ดูนะ พอเริ่มให้ลูบเนี่ยดูฮะ มีแอน มีอะไรให้ ให้ลูบตรงไหน ให้เกาตรงไหนนี่มีนะครับ แต้มบุญ นะครับ ก็ตอนแรกว่าอยากจะปล่อยเขาอยู่ข้างนอกอิสระ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพียงแต่ว่าจังหวะเรากลัวแล้วว่าพอถ้าทำอย่างนั้น พอเราขึ้นมาเนี่ยเขาหลบ ช่วงที่เขาอยู่ข้างนอกกรงเนี่ยเขาหลบเรา นี่ดู นี่เห็นไหมฮะ ต้องการต้องการคนนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องให้เวลาเขาหน่อย เวลาอยู่ข้างนอกเขาหลบเราเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกล้าเข้าหาเราเนี่ยกลายว่าเราลูบเขาไม่ได้ นะครับ ก็เลยต้อง แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเขาไม่ยอมมากินข้าว ก็เลยต้อง วางเอาเข้ากรงบ้างเพื่อจะได้วางอาหารวางน้ำให้เขาทานได้นะครับ น้องขับถ่ายได้ปกตินะครับ ชื่อแต้มบุญนะครับ เผื่อใครสนใจ สวัสดีปีใหม่ครับ แมวในอุปการะของแม่หนูนะครับ ช่วยเหลือมาโดยแม่น้อง คนนี้นะครับ ช่วยเหลือแมว กลุ่มช่วยเหลือแมว อ่า แทมมี่ แทมมี่ สวัสดีค่ะ นี่แทมมี่นี่ปกติก็เป็นแมวที่อาจจะไม่ได้ยังเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยได้ชินกับคนมากนะฮะ ไม่ได้หมายความว่าไม่ชินนี่คือไม่ใช่ ไม่ได้อยู่กับเรากับคนนะ เจอคนทุกวันให้เพียงแต่ว่าโดยพฤติกรรมน้องนะเนาะ บุคลิกน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตอนนี้ก็เลยเอาอยู่ในกรงไว้เพื่อว่าพอดีเราต้องสังเกตอาการว่าเขาไม่สบายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตแยกต่างหากให้แม่เนนะครับ นี่เป็นแม่แมวในอุปการะของแม่เนนะครับ แทมมี่เป็นลูกสาวของนี่โจลี่ โจลี่นี่ก็ปกติอยู่ข้างนอกตลอดนะครับ ก็จะวิ่งเข้ากรงตอนเวลา รู้สึกไม่โอเค อย่างเช่นตอนผมอยู่ <laughs> บุคลิกแม่ลูกคู่นี้เขาคล้ายๆกันครับ เอล คล้ายๆกัน อาจจะยังไม่ค่อยชินกับคนมากนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ต้องการความรักนะครับ ต้องเชื่อว่าต้องการความรักแน่นอน นะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เผื่อใครสนใจอยากอุปการะน้องแมวนะครับ โอเค โดยรวมแมวทุกตัวสบายดีนะครับ กินได้ขับถ่ายได้นะครับ ยกเว้นแทมมี่ ต้องสังเกตอาการหน่อย เพราะตอนหลังน้องกินน้อยลง แต่เท่าที่ดูนี่ก็ไม่ได้ซึมนะครับ โอเค สวัสดีนะครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยครับทุกท่าน ปิดไปด้วยนี่ภาพนอนอาบแดดของ สาวน้อยเบลล่า <laughs> นี่ก็ตลก เราก็เอ้เราก็กลัวร้อนเนาะ ก็เลยขึ้นมาเปิดแอร์ให้อยู่ แต่พอเปิดแอร์นางไปนอนอาบแดดร้อนๆซะงั้น <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ